สวัสดีครับวันนี้จะมาดู หุ้น ที่น่าสนใจนะมันหลายตัวผมว่ามันน่าจะ มีการกลับตัวนะฮะอันนี้เดี๋ยวบางตัวก็มี volume เข้านะมาดูตัวแรกนะครับ ที พี ไอ Poline Power นะ Power ไม่ใช่ Poline สังเกตไหมครับตัวเนี้ย ที่ผมบอกว่าเนี่ยอยู่ในกรอบเนี่ยมันนานมาก เนี่ย สี่ หกหกกับกรอบล่างเนี่ย จริงกรอบนี้นะ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ สี่หนึ่งสองประมาณนี้ห้าสิบตังค์เนี่ย ยังไม่เคยผ่านนะครับแล้วมัน volume มันไม่มาสังเกตไหมแต่อยู่ดีวันดีคืนดี วันศุกร์มาตอนปิด อย่าเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับเพิ่งเห็นเมื่อวานนั่นแหละแต่พอดีลืม อันนี้เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแล้วเราเราลองดูนะครับในรายสัปดาห์เนี่ยก็อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับก็บอกไม่ได้ว่าจะขึ้นจะลงคือมันเป็นไปทางลงซะเยอะกว่า sideway down นะ แต่ก็อยู่ในกรอบเนี่ยชนได้ชนได้ แต่ในรายวันเนี่ยเขียนอะไรไหมครับ volume มาแล้วนี้เกิด จะ doji ไหมเออนี่ไม่ไม่ไม่ถือว่า มันเล็กๆนะไม่มีอะไรนะ แต่คุณสังเกตไหมครับราคามันลงมาต่ำๆเนี่ยจุดต่ำสุด อาร์ เอส ไอ มันยกสูงขึ้นเรื่อยๆแต่อันนี้ยังยังไม่ชัวร์นะจนกว่าจะมี volume มาอีกก้อนหนึ่งนะฮะ แล้วคุณลองไปดูนะถ้า volume มาเนี่ยแสดงว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แล้วจะแต่มันบอกไม่ได้นะบางทีถ้า volume มาเนี่ยเขาอาจจะมีข่าวร้ายก็ได้เขาอาจจะหลอกหลอกขายเราก็ได้นะฮะ ถ้าอย่างเงี้ยคือ volume มาเราต้องจับตาดูว่ามันจะไปทางทิศดีทิศทางไหนแต่ส่วนใหญ่เวลา volume มา มันจะไปทางขึ้นถ้าหุ้นใหญ่ๆนะ หรือนอกจากจะมีข่าวเพิ่มทุนแต่จริงๆอ่ะถ้าเพิ่มทุนอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีทางหรอกสมมติว่าที่ต่างเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะถ้าเพิ่มทุนมันต้องลากสูงๆนึกออกไหมฮะแล้ว volume มันก็สูงๆลากไปที่ราคาเพื่อจะได้เพิ่มทุนดีๆพูดถึงนะครับถ้า volume มันอย่างเงี้ย volume มันเนี้ยโอเคมันก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งถ้าเทียบแต่ยังไม่ได้เยอะมากไม่เหมือนคุณลองไปดูนะที่ True หรือ JAS เนี่ย นั่นน่ะ volume มัน peak มัน spike มันเป็นแท่งหนามไปเลยอย่างเงี้ยอย่างนั้นแล้วแต่ของ JAS มันหายไปมันมาวันสองวันแต่ True เนี่ยมาเป็นสิบวันเลย สิบวันยี่สิบสิบห้าวันแล้วมั้ง อย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นโอเคคือเจ้าเขา ก็คงอยู่ในนั้นแหละแต่เขาไม่รู้ไม่รู้จะไปจบที่ไหนนะอันนี้อย่างนี้ดูนะครับ ถ้าจะเทรดจริงๆนะ เป็นหุ้นที่ปันผลดีเลยนะ ดีมากเลยนะครับเพียงแต่ว่า ไฟฟ้าเขาก็ไม่มีอะไรอ่ะไม่มีอะไรคืบหน้าที่จะไปทำนู่นทำนี่ ที่จะน่าจะเกี่ยวกับภาคใต้หรือเปล่าไม่รู้นะชนะอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันผ่านไปได้โอ้โหเขาก็จะเปลี่ยนพลิกธุรกิจเลยนะแต่ถ้าเขาจะทำจริงๆก็ต้องเพิ่มทุนแหละเงินเขาไม่พอหรอกครับ เนี่ยก็อยู่ในกรอบเนี่ยวิ่งไปเนี่ยนะครับหรือก็ไปกรอบบนก็สี่สี่สองผมว่ายากที่จะผ่านนะ รอดูกันจะถ้าทุกสัปดาห์นะครับผ่านกรอบบนนี้นะ สี่หกหกเนี่ยโหรับรองนะ volume มามหาศาลนะมีคนที่พร้อมจะกระโดดเข้าไปใส่ เราต้องคอยดูแล้วกันคอยจังหวะนี่มามา True เนี่ยที่ที่ที่ผมบอก True รายสัปดาห์นะครับเนี่ย เห็นอะไรไหมครับที่บอกเนี่ย มาเป็น volume สม่ำเสมอดีนะ เวลาแท่งเขียวก็ volume มาอันนี้ จุดปัญหาคือมันพักฐานเสร็จอย่าง ผมเดานะว่าน่าจะใกล้แล้วแหละ แต่แต่ละสัปดาห์ยัง overbought คราวนี้ เราเปลี่ยนไปเป็น ร้อยยี่สิบ แล้วกัน ถ้าเราจะเล่น เทรดแบบ สองสามวันอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยดูนะครับ ถ้าจุดเข้านะตีคุณตี trend line นะครับ อืมตี trend line เงี้ยมันโอเคนะ ดูดี คุณรอแค่มันทะลุห้าสิบอะแล้วมีพอ volume เนี่ย ในรายร้อยยี่สิบทีก็ได้ คุณก็เข้าได้แล้ว มันก็ เบรกตรงนี้ไปนึกออกไหมฮะ มันก็จะไปเป็นกรอบ เทรนกดเนี่ยสังเกตไหม TRUE ลงมา ห้าหก วันติดแดงทุกวันเลยนะ มีเพิ่งมาเขียวเมื่อวาน แล้วเวลาลงเนี่ย volume หาย หายไปเลย ก็มันไม่ได้ก็หายระดับหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าหายไปเลยเหมือน JAS เดี๋ยวคอยดู JAS นะฮะ อย่างเงี้ย ถ้า cut loss ตรงนี้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมว่า TRUE cut loss สามเก้าหกนี่มันยังใกล้ไปนะจริงๆผมว่ารอรับตรงนี้น่าจะดีกว่านะสามเจ็ดศูนย์นะคราวแล้วมันเป็นสามเจ็ดหกนะฮะ เนี่ยสองจุดเนี่ย ถึงถึงถ้าลงมาจริงบอกว่าสามเจ็ดศูนย์เอาอยู่นะ อ่าเราก็รอ volume มันมาแล้วกัน อันนี้อ่ามันให้ดู JAS นะครับ JAS ที่ผมบอกเนี่ย เห็นไหม แต่ JAS ก็ทำตัวไม่ค่อยดีนะ ผมให้ดูเนี่ยวันนี้ วันที่สิบสี่มิยอสองหนึ่ง ลาขึ้นไปตู้มเดียว กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แล้วลงมาด้วยดิ จบมาต่ำกว่าเก่าอีกเออ รูปร่างมันก็คล้ายๆกับตอนนี้นะ อันนี้ครับผม ก็ยังบอกไม่ได้นะเขาจะทำตัวอย่างนั้นหรือเปล่า เนี่ย แต่ถ้าตี trend line นะครับมันมันมันไม่ดีแล้วนะ เนี่ย มันจบไปแล้วนะครับ เนี่ย ถ้าตี trend line อย่างที่บอกเนี่ย เราก็ต้องไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้แล้ว แต่เพียงว่ามัน เออจะถามว่า เราน่าเล่นไหม มันก็โอเคนะ ผมว่ามันไม่ได้แย่ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดีเหมือน True เหมือน ดี แท็ก นึกออกไหมครับ แต่เราก็ดูไว้เป็น ว่ามันพบ volume มันมา แล้วตอนมันลงเนี่ย volume มันหาย แต่สังเกตไหมรอบที่ผ่านมารอบเนี้ย ตอนลง volume มันก็ก็มีเหมือนกัน แล้วมันก็ยังมี volume ตามมา แต่ตรงเนี้ย volume แดงตามมาตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ มีมาแท่งเดียวที่ โอเค แท่งนี้ก็ถือว่าเยอะนะ volume แดงแท่งเนี้ยสิบเอ็ดตุลาเนี่ย แล้วลงมาตรงเนี้ยก็หายไปเลยแทบจะไม่มีเลยอ่ะเราไม่รู้นะว่าเจ้าเขาขายทิ้งไปหมดหรือยัง แต่เขาก็ขึ้นชื่อว่าโหดนะ เจ้าเจ้าเจ้าเนี่ยครับ อ่าเราก็รอดูแล้วกันอันนี้ผมให้แค่ดูนะฮะ ถ้ามันเบรกขึ้นไปได้หรือมันทำตัวแล้ว volume มาเนี่ย ผมว่าน่าน่าเข้าตามนะ อ่าโอเค มาดู KTB นะ มีคนถามมาตัวนี้ ถามว่าเอายังไง ยิงทรงนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่แนวต้านใหญ่อยู่เนี่ยสิบสองเก้าสิบทะลุไปได้นี่ผมว่าสวยนะ สังเกตทำไมถึงว่าสวยนะครับดูแลสัปดาห์นะครับ ผมย่อมาเลยนะ volume profile ไม่มีนะครับ เห็นไหม มาตรงเนี้ยตรงเนี้ยลงแรงโดยไม่มีเหตุผลแล้วไม่มีคนรับรับไม่ทันไม่กล้ารับเลยซ้ำไป เนี่ยแล้วคุณมาดูติ่งเนี่ย volume profile สิบหกบาทถ้าทะลุไปได้ก็จะมีแนวต้านใหญ่อยู่ตรงเนี้ยสิบสี่ สี่หนึ่ง เนี่ยสิบสอง เก้าศูนย์นะครับผมว่าเป็น key point เลย ของ KTB ในรายสัปดาห์นะ รายวันมันก็จะมีแนวต้านยิบยับอะไม่ต้องห่วงหรอกครับแต่นี้เราพูดถึงว่าถ้าเราใช้สัปดาห์ซื้อ เราก็ทนกันไปแต่นี้ยังไม่ผ่านหรอกแต่ถ้ารายวันเนี่ยต้องผ่านตรงนี้ สิบสองบาทยี่สิบตังค์อ่ะแล้วก็จะมีแนวต้านถัดไปโอ้โหตึบตับเลย สิบสอง สามสิบอะไรอย่างเงี้ย เอาให้ผ่านแต่ keyword อยู่ตรงนี้นะครับ สิบสอง เก้าศูนย์เนี่ยเอาตีว่าสิบสามบาทก็ได้ ทะลุเนี่ยผมว่ามีเฮเลยนะ กราฟว่ากราฟสัปดาห์นี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับกราฟรายวันก็ อ่าก็อาจจะ overbought นิดหน่อยแต่ก็ยังโอเคได้อยู่นะถ้าเขาทำตัวอย่างเงี้ย ยึกยักไม่ไปไหนเนี่ยไอ้ไอ้ไฟมันจะลงมาอีกแหละ เขาไม่จำเป็นต้องลากขึ้นไปเลยนะครับหรือไม่ต้องจำเป็นต้องทุบลงมา ยืนอยู่นี่นานๆไอ้ไฟมันก็ร่วงลงมาเอง ถ้า มีอยู่ trend line ตีอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะไม่หลุด trend line แล้วก็อยู่ต่อไปคราวนี้มาดู GUNKUL GUNKUL เนี่ย ผมว่านะทรงมัน มันก็โอเคอะแต่ไอ้ก้อนที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันไม่มี volume ไม่ค่อยชอบนะสังเกตป่ะ เนี่ยที่ขึ้นมาเวลามันเบรกตรงเนี้ย มันควรจะต้องมี volume เยอะหน่อย ดันไม่มีเนี่ยก้อนเห็นไหมมันมันมาก้อนก่อนก้อนนี้อันนี้ไม่ชอบเลยนะครับ volume น้อยมาก มันก็มันก็เยอะแต่มันไม่ได้เยอะอย่างอย่างเวลามัน break high ทำ high ใหม่ เนี่ยรู้สึกก้อนเนี่ยเขาจะทำ new high ใช่ป่ะที่ผ่านมาเนี่ย ทำนองนั้นน่ะแล้วก็วิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ย ไม่มีนะ volume มันมันน้อยเกินไปอ่ะแล้วนี้อย่าให้หลุดตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้ไม่สวยนะครับ ห้าบาท ใกล้มากเลยนะห้าบาทสี่สิบห้าบาทสามห้าเนี่ย มันจะลงมาตรงนี้เลยนะครับห้าบาทยี่สิบ ถามว่าดีไหมก็เป็นก็ ผมว่าก้อนเนี้ยมันพักมานานแต่ผมไม่คิดว่าก้อนนี้จะเป็นขาขึ้นชัดเจนนะ นึกออกไหมครับ เพราะ volume มัน มันไม่เยอะผมว่า ถ้าต่อเรานาคาได้ต่อดีกว่านะไม่ต้องไปรีบไล่นะครับหรือถ้ามัน break high ตรงนี้ไปอ่ะคุณก็ค่อยตามถ้ามันอยู่มาพร้อม volume นะมีข้อแม้เดียวนะเวลา break high มี volume มาคุณเล่นได้นะผมว่านะสำหรับผมนะ ถ้า volume ไม่มาแสดงว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้เข้าไปเล่นน่ะก็จะมีคนยังไม่กี่คนอย่างนี้เราไม่เอานะครับ จริงๆกราฟมันสวยแต่มัน จะซื้อตอนนี้จะสายไปหรือเปล่า ก็ รอดีกว่าต่อรองได้ต่อ IRPC ตอนนั้นที่ผมบอก ทะลุเนี่ยไปก็ซื้อมีคนถามว่าจะเอาไงผมบอกว่า มันค่อนข้างจะสายไปแล้วนะคุณจะคุณจะต้องซื้อก้อนนี้ เนี่ยก้อนเนี่ยครับ ที่บอกไว้คราวที่แล้วลองไปดูนะคลิปมาสองอาทิตย์ก่อนหรือประมาณสิบวันเนี่ย เนี่ยถ้ามันเบรกตรงนี้ไปเนี่ยคุณซื้อตรงนี้มันไม่ ถ้าซื้อตรงนี้ อ่าผมว่าเสี่ยงนะ เพราะว่า ถึงแม้มันจะทำ high ก็เถอะ แต่เพียงแต่ว่า ดูแล้วมันตื้อๆนะ อาร์ เอส ไอ ก็ก็ เยอะไปแล้ว ควรจะต้องย่อลงมาหน่อยรายวันเนี่ย เอ่อเหมือนจะเกิด เกิด divergence ป่ะอย่าผมลบอันนี้ทิ้งเลย เออ ไม่เกิดนะไอ้มัน ผมว่ามันอันนี้สูงกว่านะก้อนเนี่ยติ่งเนี่ยสูงกว่า ถ้า ถ้ามันทำ high อีกทีหนึ่งเหรอผมว่าอย่าตามไปมั้งรอผมว่ารอมันย่อดีกว่านะ ถ้าแต่ถ้าคนมีอยู่นะครับ ไปลองเล่นตัวอื่นดีกว่าป่ะเนี่ย trend line เนี่ยคุณไม่หลุดคุณไม่ต้องขายแต่ถ้า เออผมผมพูดยากนะ คือมันเลยจุดซื้อที่มาตั้งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเนี่ยดูคุณดูร้อยยี่สิบนาทีนะ โอ้ร้อยยี่สิบนาทีทำ divergence กี่ครั้งเนี่ยหนึ่งสองสามหนึ่งอันนี้ไม่เกิด อันนี้เกิดเกิดอีกแล้วหลายครั้งแล้วนะอันนี้แต่ร้อยยี่สิบนาที divergence เชื่อสำหรับผมนะผมเชื่อได้บางส่วนใน ที เอฟ อี ซี ที เอฟ เชื่อได้เยอะเลยนะแต่ตัวเนี้ยตัวทุกตัวนะร้อยยี่สิบผมว่า ดูไว้แล้วกันในฐานที่ ดูไว้เตือนแต่ยังไม่อะไรกับมันมากรายวันก็เหมือนกันรายวันนะใช้ได้ดีเลย แต่บางทีมันเกิดสามครั้งสี่ครั้งถึงจะร่วงนะครับ divergence คือบอกว่าคุณระวังนะระวังนะไม่ใช่บอกจะลงนะครับลงมันจะต้องมีอะไรสัญญาณแท่งเทียนแดงนิดๆหลุดเส้น trend line หลุด low อะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นนะคือขาย แต่ divergence บอกว่าคุณระวังแล้วแต่จำไว้นะครับ สามสี่ ครั้งไม่มีนะในรายสัปดาห์เต็มที่สี่ครั้งสามครั้งนี่ผมก็เต็มกลืนแล้ว มาดูตัวเนี้ย สังเกตไหมครับตัวนี้ใหญ่หน่อยคุณตี trend line เนี่ยดูรายสัปดาห์นะก็โอเคนะลงมาพักฐานที่ห้าสิบ เนี่ยครับ เนี่ยดูเนี่ยมันตี trend line แล้วมันมันจบไปแล้วนะถ่ายขาลงคราวนี้ ปัญหาคืออย่างนี้ มันมีสองสองขยักนะฮะตรงเนี้ยมัน trend line มันผ่านไปแล้ว แล้วมันก็ดันมา สัมผัสตรงนี้อีกตัว W เนี่ยคุณเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยครับ มันเป็นตัวอย่างเงี้ย นะครับ ตอนนี้เวลามันผ่านไปได้ถ้ามันทะลุตรงเนี้ยเนี่ยนึกออกไหมครับเส้นเนี้ย เหมือนอย่างเงี้ยอันนี้มันมันผ่านขึ้นไปแล้วแต่มันดันไม่ผ่านไปเลยมันลงมา ตรงเนี้ยถ้าวันจันทร์นะนะทะลุไปได้ผมว่าดีนะเดี๋ยวมันจะมีมันก็จะเจอแนวต้านหกสี่ หกสี่เจ็ดเจ็ดห้าจริงๆแนวต้านตรงนี้ก็สำคัญนะแต่ผมว่าตรงนี้น่าจะสำคัญกว่านะครับมาเพราะ volume เนี่ยผมว่าวิ่ง น่าจะไปกลับไปได้เลยไปถึงยอดเดิมเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ด อันนี้ดูไว้นะครับมันลงมันค่อนข้างจะนานเลยนะ ลงลงมากี่วันแล้วเนี่ย กันยาสองเดือนเดือนเดือนครึ่งนะครับ ลงมาแทบจะ ลงรวดเดียวเลยนะ ลงแทบจะทุกวัน แต่ไอ้ตัวนี้เวลาขึ้นมันก็ขึ้นนานนะ มาดู STA STA เนี่ยคล้ายๆกันนะ แต่มันไม่ใช่เป็นตัว W เป็นตัว U แล้วมันติดตรงนี้นะครับแนวต้านที่ตีไว้คราวที่แล้วเนี่ยสามหก ทะลุได้ผมว่าสวยนะ แต่มันเหมือนไม่เหมือน S S G P นะ จี พี มันยังยืนเหนือห้าสิบวันได้ STA ในรายสัปดาห์มันลงมันต่ำกว่าเงี้ยข้อด้อยของมันคือ การจะขึ้นเนี่ย ยากกว่า อันนั้นมันลงมาแค่พักฐานนะฮะไอ้ก้อนเนี้ยสัปดาห์แค่พักฐานนะไม่ใช่ลงนะ แต่รายวันเป็นขาลงใช่ แต่เนี่ยเป็นแค่พักฐาน ถ้าทะลุเนี่ยก็ขึ้นไปแล้วก็ไปผมว่าขายตรงนี้นะสามแปดห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่แนวต้านนี้ก็เป็นแนวต้านถัดไป สี่เจ็ดห้าผมว่า ยากนะที่จะถึงตรงนี้นะ มาดู CPF CPF เนี่ยสังเกตว่า volume profile ในรายสัปดาห์เนี่ยโอ้อยู่ตรงนี้ตลอดเลย ก็เหมือนเหมือนโพลีนเนี่ยกรอบเนี่ยยี่ห้าสองห้ายี่ห้าสาม ยี่เก้าเจ็ดห้าอย่างเงี้ย สามสิบประมาณเนี้ย ยี่ห้าตีว่ายี่ห้าสามสิบเกินห้าบาท คราวนี้มันลงมาตรงนี้ อ่า เหมือนกับว่า อาร์ เอส ไอ มันจะขัดขัดแย้งนะ อาร์ เอส ไอ มันจะขึ้นนิดนึง แต่อันนี้ยังไม่ชัวร์แต่ดูด้วยตาใช่ แต่ผมว่าอารอดูไว้อีกหน่อยดีกว่านั้นรายวันก็เหมือนกันนะสังเกตป่ะ อาร์ เอส ไอ ก็ลงมาเหมือนราคาเท่าลงมาเนี่ย แล้วก็มันเกิดอ่า convergence อ่ะขัดแย้ง แต่รายวันนี้ยังเล็กๆอยู่ แต่รายสัปดาห์ผมว่าโอเคนะ เนี่ยเอาคอยลองดูแล้วกันนะว่ามันจะไปทิศทางไหน ตัวเนี้ยนิ่งมานานนะครับ คุณตี trend line นะตีอย่างนี้นะครับ ถ้าได้รายสัปดาห์จะหลุดก็ต้องยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้ายี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบประมาณเนี้ยอยู่ที่เนี้ยถ้าจะหลุดแนวโน้มที่กดเป็นขาลงนะ อันนี้ดูไว้แล้วกันมีตัว ที พี ไอ โพลีนกับ CPF เนี่ย ดูไว้รอ เผื่อมันมาเราจะได้ เข้าถูก โอเค วันนี้ก็โชคดีในการลงทุนนะครับ ขอบคุณครับ